ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Roblox ใน map 2 Piece นะครับ วันนี้ ผมเพิ่งหามาตั้งนานผมเพิ่งได้ผลโอเปะมานะครับนี่ เพื่อนผมก็อยากได้นะครับ นี่ ผมก็เลยมาลองมาตีบอสลิงเนี่ยดูดิครับ ruby เพิ่มนะผมไม่เคยแบบได้ ruby อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับนี่ ruby 60,000นะครับ ก็ลองจะไปตีบอสลิงอีกสัก3ครั้งครับ3ครั้งหรือว่า2ครั้งนี่แหละครับ ไม่รู้จะมีใครอยู่ไหม โอเปะแบบรู้สึกมันเบาลงนะครับโอเปะอะ พอคนเลือดน้อยมันก็ตีแบบเบาๆพอคนเลือดเยอะก็ตีแบบแรงๆครับ มันเบาลงมากเลยครับตอนนี้ รู้สึกมันจะเบาลง ที่จริงตีบอสลิงทีเดียวบอสลิงแตกเลยนะครับตีทีเดียว เอาเพื่อนใครครับเนี่ย ไปเว้ย มันอะไรสายฟ้าเวกหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหพอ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 ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง ขอเล่นบ้าง เฮ้ยเอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว นี่นี่อุ้ยอุ้ยเกือบครึ่งรอดครับเกือบครึ่งรอด เอาเพื่อนหายอ๋อ ครึ่งรอดครับ เพื่อนขอ บ้างดิ เฮ้ย เพื่อนขอบ้างขอบ้าง นี่ ปุ๊บปุ๊บจ้วงไป ไหน เฮ้ยเพื่อนแสดงเลือดให้ดูหน่อยไหนเอ้ยได้อยู่5 4 3 2 1ปึ๊บ จ้วงเอ้ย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 โดนครับโดนครับจะแตกแล้ว5 4 3 2 1โอเคใช้ได้แล้ว ปึ๊บ เปิดมาจ้วง จ้วง ไม่ครับผมได้มาแล้ว 6,000 ruby นะครับ นี่สังเกตได้เลย 6,000 ruby นะ
ปิงย่างปิงไม่ย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน อ้าว เพื่อนเอาสมุดแล้วโอเคเอาไปเอาไป ตอนนี้ผมใช้ ชื่ออะไรนะ
โอ้ยผงกระถางหลวงเลย
ไม่รู้ครับลืม
ทั้งหน้าทั้งท้องกินแล่ลูก
เดี๋ยวรอมันเกิดหน่อยนะครับ
แล้วป้องคน
ผมก็จะไปที่ก่อนนั้นแล้วก็จะลองไปแจกดูนะครับแจกผล ทิ้งไว้ประมาณสัก12คนนะครับ อีก60อันที่เหลือก็ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนอยากได้โอเปะนะครับหรือว่าจะสุ่ม แต่ไม่รู้จะให้เพื่อนยังไงเพราะว่า อะไร ไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ย เอาโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบแตก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบอสลิงก็เอาอ่ะ เปิด นี่เน่ ไหน โอ้ เพื่อนก็ทำเอาเอ้ย คนนี้คนใหม่หรือเปล่า หรือว่าคนเก่าเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ยังไม่พอ เออเออพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มา จ้วงไปโดนไหมเอาไม่โดน ขอจ้วงไปทีหนึ่งโอ้ยเอาไม่โดน ไม่เข้าครับ อุ้ยเลือด
แว่น
ระบบเกือบหมด
ขี่รถ
อ่ะ น่าจะ5 4 3 2 1กดจ้วง ไอ้โดนครับโดนแล้วโอ้โหโอ้โหดูเลือดผมเลยครับ
ไปจับไปฝั่งโน้น ไปลาไปเจ้าแม่มัน
เกือบหมด 5 4 3 2 1เปิด เอ้าเอ้ย เปิดติด จ้วงไป โอ้โห ผมแตก ไปเพื่อน อย่าฆ่านะ เกือบจะได้แล้ว ไม่ใช่ถ้าเพื่อนฆ่า มันอาจเด้งเข้ามาในตัวผมก็ได้นะ
จับเด็กแว่นแทงรถ อะไรแม่ของไปล่างมา
เราไปแจกที่หน้า 12 ผลนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
มาหายายก่อน
รู้สึกของโอเปมันบั๊กนะครับ อ้าวไม่บั๊กแล้ว
โอ้โหโหนั่งอ่ะโอ้ โอ้โอ้โอ้
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
ก็ตัดมาถึงแล้วครับนี่
เอามาเพียเอาถ้วยไปล้างเอามาเอานมมา
เอา เอา ทำไม เอาวัดลิงแตกเฉยเลย
จับเด็กแว่นได้บ่แม่นน้อยๆ
เออเฮ้อ
แทงรถ
ถ้าครบปุ๊บก็จะไปแจกเลยนะครับ จะต้องรอให้มันครบก่อน เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เปิด
อะไรอ่ะ โอ้ย
จ้วง
โอ้ย
600,000 6 ล้าน
โอ้ย
5 4 3 2 1
เอา ตีกันเอาเลยเอา
เจ็บ
ไปสิเก่งเอา
จ้วง จะหมดแล้วครับ 5 4 3 2 1เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนนะครับ ถ้าตายก็ตายไปเลย เอ้าทำไมเพื่อนกดได้หลายครั้งครับเนี่ย
มันเป็นโรคเป็นไข้ยังเป็นไห้เนาะคนนี่ก็ได้
เอ้า โอ้โห
มานี่มานี่มานี่
อีกแค่ตัวเดียว เออ โอ้โห นี่สี่เหลี่ยมหมด มันเกิดก็ลองข้างหน้าเดี๋ยวตัดกันที่มันเกิดเลยนะครับ ลิงเกิดแล้วนะครับ ตอนแรกจะให้เพื่อนเพราะผมก็จะตีทีหลังเพราะมันตอนนี้เขาตีนะครับ เฮ้ย ต่อไปต้องตาผมนะ เฮ้ยหรือว่าเพื่อนจะเพื่อนอะไรใคร เอากดโอเปไม่โดนนะ กดเปิด เอาทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อ เปิดได้แล้ว ช่วง เอา บั๊กเลยนะครับ บั๊ก ให้เพื่อนกดนะครับ เมื่อกี้บั๊กเมื่อกี้บั๊ก ไหนมันจะแตกแล้ว5 4 3 2 1 ไปต่อเลยครับเนี่ย คนลงไปกัน แตกโอ้ แตกต่อยมันไม่ทันนะครับ แล้วผมก็จะลองไปแจกของผลก่อนนะครับ เปิบมา เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แจกของผลเอานะครับเซิร์ฟวีผมไม่มีนะครับ
ปกป้องเพื่อนต่างแดนเกิดเป็นมิตรภาพเหนือกาลเวลา โดราเอมอนตอนโนบิตะกลับกำเนิดญี่ปุ่น โดราเอมอนโนบิตะ and the Birth of Japan ภาพยนตร์วันหยุดอังคารที่ 4 พฤษภาคมเวลา 9:45 น.
นะตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง เราลองแจกผลนะครับ ได้เอาไปก็แจกนะครับถ้าได้อะไรก็แจก แจกหมดนะ อะไรครับเนี่ย อะไรอยู่กลางทะเล เอ้าลิง เอ้า ทำไมลิงออกมาครับเนี่ย แล้วตามไปที่ถึงเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ผม save ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวเผื่อตายตรงนี้ save โอเคเสร็จแล้วนะครับ ไปผมมาจอดเรือตรงนี้นะ นี่เรือของใครไม่รู้นะมันอยู่คนละฝั่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหต่อสู้ ไปเดี๋ยวกลับไป save ตรงนี้เลย
ไปแล่นมาตำ
save โอเคเสร็จแล้วนะครับ หกคน หนึ่ง
แล้วก็
สอง
ต้องบาดเจ็บขาหักพักฟื้นกันไปหลายเดือนเลยนะคะ
นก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 
ให้ดูนะคะ
โอ้นะมาเอามานกมา
ทั้งสอง
นี่นกนกมาแล้วลูกนกมาแล้ว
ต่อไปค่ะ รถกู้
มานกมาแล้ว
ก็แบบไม่ค่อยดีอะไรแบบเท่าไหร่นะ
นกมานกนกนก นี่เด้ลูกนกน่ะ
มันแบบไม่ค่อยออกจะดีนะครับ
เมื่อกี้เห็นไหมพี่หนุ่มทันไหมคะ
เขาหันเมื่อวาน
รถจักรยานยนต์ค่ะ
ผลยาง
รถจักรยานยนต์แต่
ผลหิมะ
ไม่มีทั้งไฟ
เอาผลออกติดกัน
เห็นไหมคะแล้ว
เอาไปเลยนะ
ที่เจอคือหน้ารถ
เหม็นไหม
ก็
โอ้ยเหม็นไหม
ทีนี้โอ้โห
เหม็น
ก็ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ